Easy go.
ก็สวัสดี FC ทุกคนของพี่ด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็พี่ก็ ไปอ่านคอมเมนต์มาเนาะว่าแบบ พี่ทำไมผมสุ่มไม่ได้เลย ในเว็บ IDFF SHOP นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาซ้ำให้น้องๆได้ดูกันนะครับว่า มันจะออกหรือเปล่านะครับ มันก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยนะครับ แต่ถ้าใครสนใจเดี๋ยวพี่ก็จะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับน้องๆ ก็ก่อนอื่นเลยเนาะก็ สอนเติมเงินแล้วกัน มากดมาที่เติมเงินนะครับน้องๆ แล้วก็มาตรงนี้เนาะ wallet ซองของขวัญ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็กดดูวิธีการใช้งานนะครับน้องๆ ก็คือนี่นะครับ หน้า wallet น้องๆเนาะ แล้วก็ คลิกไปที่ซองของขวัญนะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับ แล้วก็ กดสร้างข้อมูลนะครับ แล้วก็มากดยืนยันตรงนี้นะครับ น้องยืนยันจำนวนเงินเนาะ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ ก็มาทำการใส่ตรงนี้นะครับ ก็กดเติมเงินเลยนะครับ เงินก็จะเข้ามาในเว็บที่น้องๆต้องการเติมแล้วนะครับ ขั้นตอนการสมัครก็เขามีอะไรให้ใส่น้องๆก็กรอกไปให้ครบทุกช่องเลยนะครับ หรือใครสะดวกลิงก์กับ Facebook ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่น้องๆเนาะ เดี๋ยวมาดูหน้าแรกกันก่อน ว่าเราจะสุ่มอะไรกันดีนะครับ ครั้งที่แล้วพี่สุ่มอันนี้ไป สุ่ม ID เนี้ย อันนี้ สุ่มรหัสไม่เกลืออันนี้ สุ่มโค้ดรหัส โอ้โห รหัสคนรวย สุ่มเพชรไม่เกลือ เห็นเพชรทีไรพี่ไม่ค่อยสู้เลยนะครับน้องๆ ก็เดี๋ยวมาสุ่มสองอันนี้ดีกว่า ไม่ซ้ายก็ขวา เดี๋ยวเราสุ่มซ้ายก่อน นี่นะครับเขาบอกว่า เกมสุ่มแบบไม่เกลือนะครับน้องๆ เดี๋ยวก็รู้กันเกลือไม่เกลือนะครับ กดสุ่มครั้งละ50เครดิตนะครับน้องๆ ก็มา เดี๋ยวนะดูของรางวัลก่อน 68 AK มังกร แล้วก็สกาฉลาม แล้วก็ MP40 นะครับ แล้วก็ ID ท่าปักธงสุดแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยของรางวัล มา หมุนครั้งแรก มา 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 เฮ้ย เสียงไปไหนวะ
No.
เฮ้ย 18 เพชร มาหมุนกันต่อ ครั้งที่สองมา มา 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 เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
No.
แหลงแบบนี้ ตกเพชรแน่นอน มาอันที่สาม มาโอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ไม่เห็นได้เลยวะพี่ไปดูช่อง
No.
teekung มานะครับน้องๆมันบอกว่ามันทำบั๊กเว้ยทำอย่างเงี้ย
Huh?
ไหนพี่ลองทำดิมาอันที่สาม เฮ้ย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  เฮ้ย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 
No.
เกือบได้เอเคมังกรนะครับน้องๆถ้าน้องๆเห็นอย่างพี่นะไม่รู้ว่าน้องๆเมาไปหรือยังนะครับ ไม่พี่ไม่ทำดีกว่าสุ่มดีๆดีกว่าวะ มา มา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  AK
No.
AK เลยละกันไม่ AK ไม่ได้ เพชร มา AK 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 โอ้ยแรงปักธงปักธงปักธง
No.
อะไรวะหนืดอีก เดี๋ยว ถ้ามันสั้นลงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวพี่ว่าน่าจะได้นะ ตัดตรงนี้ทิ้ง มา voucher ซูมต่อ มามา มา มา AK
No.
แม่งเอ้ย อ๋อพี่ลืมบอกน้องๆนะครับพี่เติมมา 1,000 บาทเลยนะครับ
Huh?
คลิปก่อนๆอาจจะเติมน้อยนะครับมันไม่ใช่ว่าเติมน้อยนะน้องๆพี่เติมไปก่อนหน้านั้นแล้วมันก็ไม่ได้แล้วพี่ก็เติมอีกแล้วมันก็ได้พี่ก็หมดเยอะนะครับกว่ามันจะออก น้องๆแบบชอบบอกว่าโอ้โหพี่ผมหมุนยังพี่ไม่เห็นออกเลยพี่ก็เสียเยอะเหมือนกันนะครับ แลกกับ ID เนี่ยแต่พี่ก็ได้มาเนาะพี่คุ้มตรงที่ว่าพี่ได้กลับมานะครับ มาหมุนต่อ มามาขอขอ ขอขอขอ
No.
เพชรอีกแล้ว มา หมุนต่อ ไม่เอาเพชรละตาเนี่ยไม่เอาเพชรไม่เอาเพชรไม่เอาเพชรไม่เอา บอกว่าไม่เอาไงวะ
No.
ทำบั๊กดีวะเดี๋ยวทำบั๊กใหม่ดิ
Huh?
มา หมุนต่อ มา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  AK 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 ปักธงปักธง
No.
เหนื่อยใจนะครับน้องๆน้องๆไม่ได้พี่ก็ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
No.
แต่พี่เห็นบางคอมเมนต์นะครับบอกว่าได้เนาะก็ดีใจกับเขาด้วยนะครับดวงเขาน่าจะแบบ ดวงดีจัดอะ ทำบุญมาเยอะอะ มา มามามาขอแหละขอแหละขอแหละขอ
No.
ก็ ถ้าคลิปนี้ไม่ได้ก็ พี่ก็จะไม่เอาลงช่องนะครับแต่ถ้าเห็นคลิปนี้ลงช่องก็แสดงว่าพี่ได้นะครับน้องๆก็คลิปไหนเสียพี่ก็ไม่ได้เอาลงช่องนะครับ น้องก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับน้องๆเพราะว่าพี่เป็นคนเสียน้องๆไม่ต้องเครียดเนาะ มามามา AK โอ้โห
No.
ไม่น่าเรียกเลยอะมันรู้ว่าอยากได้แม่งข้ามไปเลย เฮ้ย แล้ว350มา หมดไป700แล้วเนี่ย ขอและขอ700นี่ต้องได้ ID มาแล้วนะ
No.
ลองพูดว่าอยากได้เพชรไหมเผื่อมันจะออก ว่าอยากได้เพชรจังเลยว่า อยากได้เพชรจังเลยอ่ะออกเพชรให้หน่อยได้เปล่าวะ อยากได้เพชรจังเลยอ่ะออกเพชรให้หน่อยได้เปล่าวะอยากได้เพชรอ่ะอยากได้เพชรอ่ะอยากได้เพชรอยากได้เพชร เกือบได้แล้วครับน้องๆพี่ว่ามันเป็นเคสแล้วเนี่ยเราต้องพูดอะไรที่เราไม่อยากได้นะครับน้องๆแล้วมันก็จะได้นะครับ
No.
ได้เลย อยากได้เพชรจังเลยอยากได้เพชรจังเลยขอเพชรขอเพชรอยากได้เพชรอยากได้เพชร เห็นไหมนะครับน้องๆ
No.
พูดว่าอยากได้เพชร เกือบ AK มังกรเกือบออก เราต้องพูดอะไรที่เราไม่อยากได้นะครับน้องๆมันจะตรงกันข้ามนะครับถ้าเราไปบอกเฮ้ยอยากได้ปักธงเฮ้ยอยากได้ AK ไม่มีวันได้นะครับเราต้องพูดกลับตาลปัตรกันนะครับน้องๆเอาละครับน้องๆ200สุดท้าย หายไป800 800นี่ไวจริงๆเนาะไม่ถึง7นาที8นาทีนี่ นาทีละ100เลยเหรอเนี่ยโอ้โหให้ตายเถอะ มา200สุดท้าย เอาวะอยากได้เพชรอยากได้เพชร อยากได้เพชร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 เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้วปักธงเล่นกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งปักธงออก แม่งเดี๋ยวเอาไปอวดteekungก่อน เอาว่าเฮ้ย น้องๆไม่ต้องอิจฉาพี่นะครับ ID นี้พี่ขอบ้างเนาะพี่เพิ่งแจกไปเองนะครับเมื่อไม่กี่วันเนี้ยวันสองวันนี่เอง อันนี้พี่ขอบ้างนะครับน้องๆไหนไปดูดิ เมื่อกี้ตาฝาดปะวะเฮียเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ได้จริง อ้อปักธง ปักธงออก ได้ตังค์ไปกินขนมแล้วนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ก็จะขายคืนเพจเข้าไปเลยเนาะ ไหนว่า ก็ส่งข้อความดิ ประวัติเก่าพี่ยังอยู่เลยนะบัตรการิน่าเนี่ย ก็พี่ก็มาซ้ำให้น้องๆดูนะครับว่าพี่ได้อะ ไม่น่าเชื่อ แต่พี่ก็เสียไปเยอะนะครับ แต่ได้มาก็คุ้มอะน้องๆ โอ้ยเขามีอันนี้ด้วย สอนสมัครและสอนเติมเงินดูคลิปหน้าเพจ อ๋อมีปัญหาโปรดอัดคลิปตั้งแต่เติมเงิน แอด ไหนวะเอา นี่นะครับน้องๆมีปัญหาโปรดอัดคลิปตั้งแต่เติมเงินแอดมินจะชดเชยให้ค่ะ ก็ ใครมีปัญหาก็ทักเพจไปนะครับไม่ต้องทักพี่เนาะพี่ไม่รู้จักเขาเนาะครับ มีแต่คนแบบ พี่มันเว็บมันเป็นอย่างเงี้ยมันหมุนไม่ได้มันอย่างนู้นอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับน้องๆเวลาพี่มาหมุนพี่ก็มาหมุนดึกเนาะ เพราะว่าตอนกลางวันพี่นอนนะครับ น้องๆก็ลองไปเล่นตอนคืนดูเนาะ ถ้ามันมีปัญหาก็ทักเพจเข้าไปเลยนะครับ เพจเขาก็ตอบกลับมาแล้วนะครับน้องๆตรวจสอบเรียบร้อยค่ะยินดีนะคะได้ ID แล้วก็ เป็น Gmail มาให้พี่นะครับน้องๆแล้วก็รหัสเนาะแล้วเขาบอกว่าเปลี่ยนรหัสด้วยนะคะก็ โอเคนะครับ
พี่ก็อยู่ใน ID ท่าปักธงที่ได้มาจากเว็บ IDFF SHOP เมื่อกี้แล้วนะครับน้องๆก็มีท่าปักธงจริงๆนะครับ นี่ สุดยอด ท่าปักธงก็ว่ากินขาดแล้วนะครับดูการแต่งตัวซะก่อนหัวขาว R U OK อันนี้ R U O K2 แล้วกัน มาไปแอคกันซะหน่อยเนาะ ดูซิจะมีใครสนใจหรือเปล่านะครับกับท่าปักธงเนาะ ดูว่าจะมีคนด่าพี่หรือเปล่าก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ด้วยนะครับน้องๆ ไป จะมีคนสนใจปะวะ ไม่มีคนน้อยจังเลยเนี่ยอ๋อค่อยๆมาค่อยๆมา ปักธงไปหนึ่งทีดึงหน้าตึง เสียงจิ้งหรีดต้องเข้าแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าไม่มีใครสนใจกับ ท่าปักธงของพี่เลยโอ้โหจริงๆปะเนี่ย โอ้เสียงจิ้งหรีดต้องเข้าแล้ว ออกแล้วไม่อยากอยู่แล้วไม่มีใครสนใจน้อยใจวะ มีคนเดียว โอ้ ไปแล้ว